ทุกท่านคงเข้าใจเรื่องของเทคนิคแล้วก็ขั้นตอนการวิเคราะห์แล้วก็จัดทำ Smart Job Description แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ ผมจะแนบไฟล์ไว้ชื่อ Smart JD ของ เอช อาร์ นะครับเป็นตัวอย่างนะก็คือเราจะเห็นว่าถ้าทำทั้งห้าขั้นตอนแล้ว เราจะได้หน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้ผมยกตัวอย่างของงาน เอช อาร์ มานะครับ เราจะเห็นว่าเป็นชีตชีตเดียวเป็น Excel นะครับ เราเรียกว่า Smart JD หรือเรียกว่า One Page Job Description ก็ได้ ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านคือ JD หน้าเดียวฮะ เราจะเห็นว่าตั้งแต่ส่วนที่หนึ่งนะฮะหน้าที่ความรับผิดชอบก็จะเขียนไว้เยอะมากของ เอช อาร์ อาจจะไม่ใช่ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทุกท่านสามารถไปพัฒนาต่อได้ แต่ผมเขียนเป็นแนวทางให้ นะส่วนที่สองก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์หรือตัวชี้วัด เราจะเอาวัตถุประสงค์ออกก็ได้ เหลือแต่ตัวชี้วัดก็ได้ แต่ถ้าเราอยากจะจัดหมวด ตัวชี้วัดก็จัดได้นะครับ อันนี้ก็คงคงไม่ได้ซีเรียสขึ้นอยู่กับความเหมาะสม เรื่องของ บทบาทก็เหมือนที่ผมบอกตอนที่ทำนะฮะก็คือแค่ให้ไปดูที่ไหน Job Spec เราจะเห็นเลยว่าถ้าเราทำไปทั้งหมดหน่วยงาน เอช อาร์ Spec สมมุติวุฒิการศึกษาสาขาก็คงไม่เยอะมากเราก็เขียนไปเถอะ Job Competency ก็แบ่งเป็นสองส่วน นะส่วนที่หนึ่งก็คือความรู้ทักษะ คนที่ทำงาน เอช อาร์ ตั้งแต่ผู้จัดการจนถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย มีความรู้อะไรบ้างที่ต้องรู้เหมือนกัน มีความรู้อะไรบ้างที่เฉพาะตำแหน่ง ส่วนสุดท้ายฮะก็คือเรื่องของคุณลักษณะของผู้ดำรงตำแหน่ง อันนี้จะมีปัญหามาก โหหลายคนติ๊กหมด ขยันซื่อสัตย์มัธยัสถ์อดทนตัดสินใจไม่ต้องครับ วิเคราะห์แบบเมื่อกี้แล้ว เอาเฉพาะ key หลักๆ เราเรียกว่า key competency ความรู้ทักษะเอาหมดนะครับ ขอย้ำความรู้ทักษะต้องเขียนให้หมด มิฉะนั้นทำงานไม่ได้ แต่คุณลักษณะส่วนบุคคล ขอเอาไฮไลท์ของตำแหน่งงานนั้น ที่เด่นๆครับ เช่นผมเป็นเจ้าที่รับสมัครงาน คุณลักษณะผมต่างจากเจ้าที่ฝึกอบรมยังไง เช่นผมต้องละเอียดรอบคอบกว่าไหม ผมต้องช่างสังเกตกว่าไหม เอ๊ะผมจะต้องการมีการสื่อสารที่ดีกว่าไหมอ้าวเจ้าที่ฝึกอบรมต้องมีเรื่อง service mind ดีกว่าไหม มีเรื่องการประสานงานดีกว่าไหม ก็เขียนเฉพาะ ถ้าเขียนยากมากก็คือให้วิเคราะห์แบบเมื่อกี้เสร็จแล้วก็บอกว่าไม่รู้ว่าทุกตำแหน่ง ไม่เกินห้าข้อ เดี๋ยวเราจะเลือกเอง อะไรที่สำคัญที่สุด เลือกมาเสร็จแล้วก็ให้ถามต่อ ลบออกเนี่ยลบชื่อตำแหน่งออกเราได้ไหมตำแหน่งนี้น่าจะเป็น เจ้าหน้าที่หรือพนักงานตำแหน่งไหน เดาจากคุณลักษณะครับ ไฟล์ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เราเห็นว่าด้านซ้ายมือ ควรจะอยู่กับตำแหน่งหรือสายงานนี้ตลอดไป แก้ไขก็ไม่เยอะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ก็คือตำแหน่ง ตกลงตอนนี้หน้าที่นี้อยู่กับตำแหน่งไหน คุณสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันครับ อ๋อ ตอนนี้ เอช อาร์ Manager ตอนนี้อยู่กับพนักงานก็สามารถ ติ๊กได้ครับ ข้อดีของ JD หน้าเดียวแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหน่วยงานต่างๆ ขอเพิ่มตำแหน่ง ง่ายเลยครับทีนี้ เดี๋ยวถามนิดนึงที่เพิ่มตำแหน่งนี้คือมาแย่งงาน เอช อาร์ Manager เช่นอยากมีตำแหน่ง Assistant เอช อาร์ Manager ผู้บริหารสามารถถามได้เลยครับ จะเอางานไหนมาให้เขา ก็เอางาน เอช อาร์ Manager มาให้เขาโอเคงั้นผมจะลดเงินเดือน เอช อาร์ Manager เพื่อมาแบ่งให้ Assistant โอเคไหม หรือถ้าเขาไปแย่งงานของเจ้าหน้าที่มาเป็น Assistant เอช อาร์ Manager ทำไมเงินเดือนเยอะขึ้นตอนน้องๆทำทำไมเงินเดือนเท่าเดิม อันนี้ก็จะช่วยในการ เพิ่มลดตำแหน่งในทางกลับกันถ้าเกิดเราลดตำแหน่งหนึ่งตำแหน่ง งานมันหายไปเนี่ยให้ถามว่ามันจะวิ่งไปอยู่ช่องไหนคือช่องหัวหน้าหรือช่องลูกน้อง มีบางคนบอกว่าขอเพิ่มตำแหน่งนี้เพราะอะไรเพราะงานเยอะโอ้ยงานเยอะไม่ต้องเพิ่มตำแหน่งฮะเดี๋ยวผมเพิ่ม man power อ๋อตำแหน่งนี้เดิมมีคนเดียวใช่ไหมงานเยอะเดี๋ยวเพิ่มให้อีกสองคนแสดงว่าตำแหน่งอยู่เท่าเดิม คนเพิ่มขึ้นไม่ต้องเพิ่มตำแหน่งครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าหน้าเดียวเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพรวมของหน้าที่ความรับผิดชอบของ Job Description ดีกว่า Job Description แบบเดิมที่องค์กรเรามีอยู่ไหม แล้วสะดวกสบายกับการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงไหม มีบางองค์กรก็พูดเล่นๆว่าโว้ยดีเลยครับอาจารย์ ได้ JD แบบนี้ผมปริ้นกระดาษ เอ สาม หรือ เอ ศูนย์ นะครับไปติดที่แผนกเลยไม่ต้องมีแฟ้มแล้ว ต่อไปใครมาตรวจสอบผมนี่ดูที่ฝาผนังเลยครับ แล้วก็เสร็จแล้วเห็นช่วงท้ายๆนะฮะ ที่มีช่องอยู่จัดทำโดยอนุมัติโดยแล้วก็รับทราบโดยต่อไปก็ให้เซ็นกันตรงนั้นเลยก็ได้ครับจบ สะดวกสบายมากชีวิตของคนทำงานในการทำ Job Description สบายมากขึ้นเลยครับมัน smart มากขึ้นเพราะมันคือ Smart Job Description ครับ ถ้ามีคำถามอะไรนะฮะเกี่ยวกับ ตัวอย่างหรือเกี่ยวกับขั้นตอนที่ทำมาเนี่ยก็สามารถ เขียนถามมาในกลุ่มนี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้อธิบายเพิ่มเติมหรือถ้ามีตัวอย่างเพิ่มเติมก็จะค่อยๆทยอยใส่เข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ